แล่นน้ำไผ่เพิ่น ไม่เล่นตรงไหนตรงหน้านะครับพี่น้องย่างไปแรงนะครับ วิถีอิสาน บ้านหนองทุ่มนะครับ เขากำลังสวยโอ้บรรยากาศดีนะครับ บางทีก็เพิ่นก็ได้เกี่ยวแล้ว อ้าวยกเลยนะครับ พี่น้องพอดีมื้อนี้เข้ามา
บ้านนายัง
ยามตุ้งพะนะ
มีดิน
โอ้กระโดดดึงดังดึงดังเลย
สร้างแปลงหากินบ่อึดตาย
ถึงอย่างน้อนี่เนาะ
รถบ่ติดชีวิตบ่วุ่นวาย งานเฮ็ดไปเหนื่อยกายกะเศร้า
ตัวอะไรมันกระโดด
เป็นฮอดประธานบริษัท
โอ้ ติดอยู่ติดอยู่
บ่ต้องขัดบ่ต้องแข่งแต่งเองเฮา
ขึ้นแล้ว
ลูกจ้างนายจ้างกะเฮาคือเก่าวงประชุมคือภาคเขา
เดือนพฤศจิกา นะครับน้ำกำลังสีขอนนะเขากำลังสวย
พร้อมครอบครัว ยาสุคืนฮอดบ้านยามบ้าน
โอ้
ป่า
ได้เป็นคุเลยครับพี่น้องเอ๋ย
ให้ปลูก
มีแต่ปลาเข็ง
ให้สร้างไว้คิดให้ทั่ว
เข็งปลาหมอนะครับ โอ้กระโดดกระโดดกระโดด
อย่า หามือรวยจังสิอวยไปสร้างตัวผู้บ่มี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย จะไปไหน
ครอบครัวแม่และพ่อ
ไปไหนครับ
รอคอง หา
แต่ปลาเข็งนะครับปลาเข็ง หรือปลาหมอนั่นเองนะครับปูกับมี
โอ้
ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ
โอ้โอ้ โอ้
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ข้าวกำลังสวยนะครับ ข้าวกำลังสวย บรรยากาศ ช่วงหัวค่ำ ไหมครับเหลืออีกบ่นี่ เหลืออีกอันนึง ถึงแล้วนะครับอีกหนึ่งอันนะครับ โอ้
โอ้ยผู้โดน เอาเฮียมันมา
โอ้เยอะเลยครับ
โอ
เยอะเลยอยู่ข้าง้ใน
ยปลาอยู่เหรอดู
เยอะเลย
นายก็ไปอยู่เหรอเนี่ยมันจะมีแนวใส่เนี่ย
เอา คู่เถียงหน้าไอ้แตนมีบ่เนาะ
เอาควรเลย
ไม่พอใส่นะครับคาดว่าไม่พอใส่ล้นนะครับ ล้นคุแล้ว นะครับใส่หันกระต่ายตัว นะครับใส่ผ้าเขียว อันที่สองนะครับ ดูสิจะได้เต็มคุอีกหรือเปล่า โอ้เยอะเลย
เอ
โอ้้
ยไปอยู่เลย
บ้านนายัง
โอ้
ไปเลยใส่เนาะ
มีดิน สร้างแปลงหากินบ่อึดตาย
แล่นกลับขึ้นแบบนี้
รถบ่ติดชีวิตบ่วุ่นวาย
โอ้เยอะแยะเลย
งานเฮ็ดไปเมื่อยกายกะเศร้า
พวกนี้ตายหมด
เป็นฮอดประธาน
โอ้ตายก็ตายแล้ว
สามไป
บริษัท บ่ต้องขัดบ่ต้องแข่ง
งบ
ปล่อยโหลด
แต่งเองเฮา ลูกจ้างนายจ้างกะเฮาคือเก่าวงประชุมคือภาคเขา พร้อมครอ
เทนะครับ
บครัว ยาสุคืนฮอดปานยามบ้าน ปลาย ให้ปลูกให้สร้างไว้คิดให้ทั่
เฮ้
ว อย่า หามือรวยจังสิอวยไปสร้างตัวผู้บ่มี
โอ้โห
ครอบครัวแม่และพ่อ
ครึ่งคุ
รอของ หา
โอ้ยโดดจองแล้ว
โอ้โอ้
อื้อหือ
โอ้ โอ้โอ้
ตรงนี้มีแต่ปลากระเดิดนะครับ
โอ้
นี่ปลากระดีนะครับปลากระดี
โอ้
ครับปลาคอน้อย ไปกลับกันนะครับได้สองคู่ นะครับ มานบรรยากาศทุ่งหน้าพี่น้อง